อุ้ยอุ้ยได้อีหยังกินดีมื้อนี้ อืม ก็สิแซ่บเนาะ
ว่าจะเอามาจิ้มน้ำจิ้มกิน
ใช่เหรอ ใช่เหรอที่พูดนะ
ใช่ฉันนึกว่าเพื่อนจะเอามาจิ้มน้ำจิ้มกิน
<laughs> แม่นบอกตอนว่ามันบอกว่าสิต่ำเด้ แล้วเพื่อนบอกว่า
ไม่เพื่อนบอกว่า
ไม่ชอบเปลือกมันวะเขาบอกว่ามันไม่มีเปลือก
ไม่ใช่ เพื่อนบอกว่า กินไหมมะขามน่ะ
เออ แล้วยังไง
เขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบกินเปลือกมันเพื่อนก็บอกว่ามาอันน้อย เพื่อนไม่ได้บอกเพื่อนจะตำ
โอ้ยเนาะไม่ใหญ่เอ้ยเรื่องมากแต่แท้ อืม ตำมะขามแซ่บๆ เอา ก็เอาช้อนตักเข้าปากเลยแหละเอา บ่เคยกินจักเทื่อติ ตำให้กินอยู่นะอย่างน้อยนะ ฝนตักปานอันพี่สั่งก็บ่ฮู้ว่า แซ่บปรุงมาอย่างแซ่บแล้ว ปรุงมาอย่างแซ่บแล้ว บ่เสียดายบ่มีอีกระปู ใส่แต่ปลาแดกตูได้ <laughs> ดูทำหน้าเข้านะ <laughs> เขาตักเข้าไม่ใช่เลยลูกเขาไม่ได้ตักออกอะมันต้องตักเข้ามาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอตักเข้ามาหาถ้วยไม่ใช่เหรอ พอเราได้แล้วก็เราก็ตักเข้าไงตักอย่างนั้นมันตักยังไงอะ โอ้เมื่อไหร่จะอิ่มเนี่ย นับไอ้ไอ้นี่มันกินหรือไง จะไปต่อจิ๊กซอว์มันหรือไง กินดีละเปลือกกินดีละชิ้นเนี่ยจะไปต่อจิ๊กซอว์มันหรือไง แซ่บบ่ เผ็ดติ กินเข้าไปหน่อยๆหนึ่งคือหูผ่าแหละ เออ <laughs> เฮ็ดคือแต่แท้ ทรงคือขนาด เมื่อใดสิอิ่มเด้ ต้อยกินเทื่อลาน แนดมือนี่ ตามจริงเขาก็ตักกินบักหลายแหละอันนี้ต้อยกิน เทื่อละอัน กระแจดเดียว จะกินหมดไหมเนี่ย ฮะ ไม่หมด ส่ายหัวงึกงึก ใกล้อิ่มยัง
อิ่มละ
แสดงว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่